สัปเหร่อที่วัดดังบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับไปขอความเป็นธรรมหลังจากเจ้าภาพเขาแจ้งจับว่าไปเอาเงินเชิงบาทงานศพมา
ค่ะ
เป็นเงินทำบุญประเภทหนึ่งเนี่ยแหละนะเขาบอกว่าลูกชายหยิบไปก็รีบเอาไปคืนแล้วแต่ว่าเจ้าภาพไม่ยอมถอนแจ้งความอ้างว่าให้พ่อเนี่ยออกรับหน้าแทนไม่มาขอโทษด้วยตัวเองด้วยดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
กระเป๋าที่ใส่ของแล้วก็มีกระเป๋าอีกอันนึงที่เป็นกระเป๋าอันเล็ก
ครับ
ใส่ไว้ในนี้
อ๋อ
ตอนเขายกมาคืนอ่ะคือเขายกอันนี้มาคืนกระเป๋าอันเล็ก
ครับ
อ่ะกระเป๋านี้คือกระเป๋าอะไรนะฮะคนที่ร้องเรียนเขาบอกว่าเป็นกระเป๋าหลักฐานที่เจ้าภาพบอกว่าเป็นเครื่องเชิงบาตรในงานศพของญาติเตรียมไว้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายก่อนจะทำพิธีเผาฮะ สัปเหร่อเขาวางไว้ที่เมรุเผาศพครบหมดเลยยกเว้นเพียงแค่กระเป๋าเงินใบเล็กที่มีเงินอยู่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบบาท ไอ้ใบเล็กที่ใส่ตังเนี่ยมันหายไป เงินเชิงบาทนี้ ทางเจ้าภาพบอกว่าจะถวายไปกับเครื่องเชิงบาตรมันจะมี
อ๋อ
หมอนมีมุ้งมีที่นอนมีเสื้อผ้ามีจานชาม
ครับพี่
สำหรับให้พระที่ไปพิจารณาหน้าเตาไฟก่อนเผาศพ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ถวายให้พระเป็นกองกลางสงฆ์
แล้วปกติที่ว่าที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ให้เผากับเป็นของเชิงบาตร
มีบ้างบางรายที่เขาอาจจะนำกลับหรือว่าขอซื้อคืนนะครับ เครื่องเชิงบาตรเขาบอกจะถูกเตรียมไว้ถวายพระตอนเผาศพ
ไม่ใส่เลย
ก็จะเป็นพวกของใช้
แล้วก็มีแค่แค่ล่ามอย่าง
ใส่ไว้เยอะเลยคล้ายๆกับเครื่องไทยธรรมหรือเครื่องสังฆทาน สิ่งไหนใช้ไม่ได้ก็จะเผาทิ้งสมัยก่อนก็จะเผาไปพร้อมกับศพเลยเนี่ยนะฮะเคสนี้เจ้าภาพเตรียมเครื่องเชิงบาตรเป็นกระเป๋าใส่สิ่งของต่างๆเอาไว้แล้วก็กระเป๋าใส่เงินใบเล็กอีกใบหนึ่ง ก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมกระเป๋าใบเล็กหายไป มันก็เลยเกิดเรื่องทีนี้เจ้าภาพเขาก็ไปถามหาเงินนี้นะครับสัปเหร่อบอกว่าไม่รู้เลย หลังจากนั้นก็มีการท้าทายไปแจ้งความกับตำรวจสภ.นางรองพร้อมประกาศว่าถ้าหากว่านำเงินจำนวนดังกล่าวมาคืน
ครับพี่
จะถอนแจ้งความให้ ล่าสุดวันนี้ครับนายชูเดชนวลศรีหรือว่าลุงน้อยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับสัปเหร่อวัดใหม่เรไรทอง
ตอนนี้ที่วัดมีคนมายังวะ
อยู่ที่ตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
วันนั้นก็คือกระเป๋าเขาจะมาวางอยู่แถวๆนี้นะ
ร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อครับ บอกว่าเงินเชิงบาทที่หายไปเนี่ย
อืม ก็คือจะเก็บ
ลูกชายซึ่งเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อเป็นคนเอาไป
อืม
พอไปถามลูกชายแล้วลูกชายก็ยอมรับก็เลยเอาเงินไปคืนเจ้าภาพแล้วครบทุกบาททุกสตางค์แต่เจ้าภาพกลับไม่ยอมถอนแจ้งความตามที่สัญญากันเอาไว้
จะเอาไปไว้
อ้างว่าก็คนที่เอาไปอ่ะไม่ใช่คนที่เอามาคืน
พวกเสื้อผ้าพวก
ทำไมให้พ่อมาออกหน้าทำไมให้พ่อมาขอโทษ ผู้ช่วยสัปเหร่อนั่นแหละที่ต้องมาคุยและมาขอโทษด้วยตัวเอง
ตอนนี้ที่วัดมีคนมายังพอ วันนั้นก็คือกระเป๋าเขาจะมาวางอยู่แถวๆนี้นะ
ฟังเสียงลุงน้อยสัปเหร่อหน่อยครับ
อืม
อยากให้ ช่วยเหลือไม่ว่า เราไม่ได้ไปลักขโมยใครนะ ของพวกนี้เราจะต้อง กำจัดไปทิ้งอยู่แล้วเราไม่ได้ไปลักขโมยนี่ที่บ้าน
อืม ตอนนี้กลัวไหม
ก็กลัวอยู่ครับ
เรื่องของ คดีอะนะ
ครับ
แล้วได้คุยกับเขาไม่ได้ขอร้องใครนะ
ผมขอร้องอยู่แต่ว่า เขาก็ไม่ยอม
นี่ฮะถามคนกลางนิดหนึ่งนิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระเจิมศักดิ์ประสงค์ทรัพย์เป็นพระลูกวัดแล้วก็เป็นญาติผู้ตายด้วยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกจริงๆเจ้าภาพก็จะไม่เอาเรื่องนะแต่ว่าสัปเหร่อไปท้าทายเขา และลูกชายคนที่เอาไปเนี่ยไม่ยอมออกมาสู้หน้าเขาด้วยให้พ่อมาออกหน้าให้พ่อมาขอโทษเจ้าภาพก็เลยยิ่งไม่พอใจไม่ถอนแจ้งความ เพราะคนทำยังไม่ขอโทษเลย นอกจากนี้พระเจิมศักดิ์ยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วสิ่งของหรือเงินเชิงบาทอะไรเหล่านี้ก็แล้วแต่เมื่อมอบให้พระพิจารณาเสร็จแล้วมันจะต้องเป็นของสงฆ์นะฮะ จะต้องยกไปเก็บให้พระด้วยซ้ำแต่บางครั้งบางคราวอาจจะเป็นญาติหรือเจ้าภาพเขาจะขอไถ่ไว้เป็นที่ระลึกหรือขอกลับอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของญาติก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆสัปเหร่อไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งเจ้าภาพเขาไปแจ้งความเอาไว้ ก็ปล่อยให้เป็นการดำเนินการตามกฎหมายก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง